โมเมธนัชชาสุขสดควรจะไปต่อในลีกเกาหลีใต้หรือควรจะพอแค่นี้ ทุกคนคะ วันนี้มีข่าวใหญ่มากๆนะคะ ที่ทำเอาวงการวอลเลย์บอลเอเชียต้องสั่นสะเทือนค่ะ วันนี้ขอมาเล่ารายละเอียดให้ฟังแบบง่ายๆสรุปชัดๆเลย at เพลินสปอร์ต ตอนนี้นะคะโกโวหรือว่าลีกวอลเลย์บอลทางฝั่งเกาหลีใต้เนี่ยเขาประกาศรื้อระบบการรับสมัครนักกีฬาโควต้าเอเชียใหม่ทั้งหมดค่ะทุกคน จากเดิมเนี่ยที่โควต้าเอเชียเนี่ยจะต้องเอ่อไปคัดตัวส่งรายชื่อไปไป try out นะคะ แล้วก็รอให้สโมสรแต่ละสโมสรเนี่ยจิ้มดูโปรไฟล์ดูการฝึกซ้อมเรียงตัวไปเลย ถ้าจิ้มก็ได้ ถ้าไม่จิ้มก็ไม่ได้ ต่อไปเนี้ยจะเปลี่ยนเป็นระบบ Free Agency หรือว่าสัญญาอิสระแล้วค่ะว่าเรื่องนี้มันส่งผลโดยตรงกับโมเมธนัชชาสุขสดที่ฟอร์มกำลังร้อนแรง แล้วก็อาจรวมถึงสาวไทยคนอื่นๆ ที่กำลังจะไปลุยในลีกเกาหลีใต้ต่อเนื่องหรือไม่นะคะกฎใหม่เนี้ยคืออะไร ใครได้ประโยชน์ และสโมสรจะจิ้มเลือกใครก็ได้จริงหรือไม่ ปกติแล้วนะคะลีกเกาหลีใต้จะใช้ระบบ draft ค่ะคือนักกีฬาไปโชว์ฟอร์ม แล้วก็ทีมที่มีอันดับท้ายๆจะได้สิทธิ์เลือกก่อนด้วยนะ ซึ่งนักกีฬาไม่มีสิทธิ์เลือกทีมเลยค่ะ แต่ฤดูกาลหน้าค่ะ ที่กำลังจะเกิดขึ้น นั่นก็คือฤดูกาล สองพันยี่สิบหก ถึง สองพันยี่สิบเจ็ด นะคะ จะเปลี่ยนเป็นระบบสัญญาอิสระ นั่นก็คือสโมสรสามารถจีบหรือว่าไปคุยกับนักกีฬาโดยตรงได้ทันที สอง นักกีฬาสามารถเลือกทีมที่ให้ข้อเสนอดีที่สุด หรือทีมที่ตัวเองอยากไปอยู่ได้ คืออะอย่างตอนที่แล้วที่เรสปาร์กอย่างเงี้ยจิ้มวิภาวี วิภาวีก็ ก็ยังไงอะก็ต้องอยู่อะในเรสปาร์คเพราะว่าเขาจิ้มไปแล้วนึกออกไหมแต่ต่อจากเนี้ยสมมุติถ้าเรสปาร์คเลือกวิภาวีหรือเอ่อไฮพาสเลือกโมเมเนี่ยโมเมอาจจะฉันไม่เลือกอะคือทีมอื่นให้อะไรฉันดีกว่านี้ฉันก็ไปทีมนั้นก็ได้นะคะและถามว่าสโมสรอยากได้ใครแล้วไปติดต่อได้เลยไหมคำตอบคือใช่แต่ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขเพดานเงินเดือนนะคะ salary cap ที่ลีกกำหนดคือปีแรกจะต้องไม่เกิน หนึ่งจุดสอง แสนเหรียญและปีที่สองไม่เกิน หนึ่งจุดห้า แสนเหรียญค่ะก็คือปีแรกอ่ะจะต้องไม่เกิน หนึ่งจุดสอง แสนเหรียญนะคะหรือว่าประมาณสามล้านเจ็ดปีที่สองจะต้องไม่เกิน หนึ่งจุดห้า แสนเหรียญหรือว่าประมาณสี่ล้านเจ็ดค่ะที่สำคัญที่ทางโกโวเขาย้ำเลยนะคะคือห้ามจ่ายใต้โต๊ะเด็ดขาดถ้าโดนจับได้นักกีฬาคนนั้นๆจะโดนแบนทันทีเอ๊ะ เออคือคือมันก็ต้องแบนทั้งหมดไหมคะหรือยังไงอ่ะโอ้โหมาดูคนไทยที่เป็นข่าวอย่างโมเมธนัชชาสุขสดนะคะตอนนี้โมเมพิสูจน์ตัวเองแล้วว่าโมเมคือของจริงในลีกเกาหลีใต้ด้วยการรั้งอันดับที่เก้าของผู้ทำคะแนนสูงสุดในลีกตอนนี้มีราวๆประมาณสามร้อยสี่สิบหก point นะคะผลกระทบต่อโมเมคืออะไรทีมไฮพาสเนี่ยพอใจมากและอยากต่อสัญญาซึ่งในระบบใหม่โมเมอาจจะมีอำนาจต่อรองมากขึ้นทั้งเรื่องสวัสดิการและเงื่อนไขการันตีตัวจริงค่ะมูลค่าตัวเลขเนี่ยแม้ว่าจะมีเพดานเงินเดือนแต่การที่โมเมเป็นผู้เล่นระดับท็อปสิบของลีกทำให้โมเมอยู่ในกลุ่มที่จะได้รับค่าเหนื่อยเพดานสูงสุดอย่างแน่นอนนั่นก็คือ หนึ่งจุดห้า แสนเหรียญหรือว่าประมาณสี่ล้านเจ็ดนั่นเองค่ะส่วนสาวไทยคนอื่นๆนะคะที่กำลังจะไปลุยในลีกเกาหลีใต้ฤดูกาลต่อไปเนี่ยเพราะว่าในทุกๆปีเนี่ยมันก็มีสาวไทยไปทุกปีนะคะระบบนี้มันเป็นดาบสองคมด้านบวกสำหรับคนที่เป็นตัวท็อปเช่นวิภาวีหรือคนที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วก็จะเนื้อหอมมากเพราะว่าทีมใหญ่ที่มีเงินพร้อมจะแย่งตัวทันทีไม่ต้องรอลุ้นดวงจากการจับฉลากดราฟค่ะส่วนด้านลบก็คือสำหรับนักกีฬาหน้าใหม่หรือคนที่ฟอร์มยังไม่นิ่งอาจจะหางานยากขึ้นเพราะว่าสโมสรจะเลือกจิ้มเฉพาะคนที่ชัวร์เท่านั้นอันนี้ก็จริงเนื่องจากไม่ต้องผ่านกระบวนการการคัดตัวกลางของลีกอะไรให้มันยุ่งยากแต่ละทีมจะส่งแมวมองไปส่องเองเลยนะคะดังนั้นมันมีอยู่ปีหนึ่งค่ะที่ทางฝั่งเกาหลีใต้เนี่ยเขาก็มานั่งดูในไทยแลนด์ลีกของเราเหมือนกันนะคะเป็นเรื่องที่ดีแล้วกันดีในที่นี้คือทำให้นักกีฬาไทยเนี่ยมีพัฒนาการที่ที่แบบเออไม่หยุดหย่อนไม่หยุดนิ่งพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องเพราะมันจะมีแมวมองในไทยแลนด์ลีกมากขึ้นค่ะทุกคนในการเปลี่ยนกฎของเกาหลีใต้เนี่ยเขามีแนวคิดยังไงที่เปลี่ยนกฎก็เพราะเขาต้องการยกระดับลีกไงคะการปล่อยให้สโมสรน่ะติดต่อเองได้เลยทำให้เกิดการแข่งขันนักกีฬาเก่งๆจากไทยญี่ปุ่นหรือว่าเวียดนามด้วยนะจะอยากมาเล่นที่นี่มากขึ้นเพราะเลือกทีมได้แต่ระวังนะคะเมื่อเป็นระบบสัญญาอิสระแล้วการแข่งขันยังไงสูงขึ้นแน่นอนไม่ใช่แค่ไทยกับไทยแต่เราก็ต้องแข่งกับผู้เล่นทั่วเอเชียที่สโมสรสามารถไปดีลมาได้ทุกเมื่อถ้าเขาเห็นว่าเก่งกว่าสรุปเลยนะคะกฎใหม่ในโกโววีลีกเกาหลีใต้ในปี สองพันยี่สิบหก ถึง สองพันยี่สิบเจ็ด ก็คือฤดูกาลหน้าเนี่ยคือโอกาสทองของนักกีฬาวอลเลย์บอลไทยที่มีฝีมือระดับ S นะนะคะอย่างโมเมธนัชชาสุขสดหรือวิภาวีสีทองที่ตอนนี้สโมสรแทบจะประเคนสัญญาฉบับใหม่ให้ถึงที่ส่วนระบบที่ว่าอยากได้ใครจิ้มคนนั้นจะทำให้ลีกเกาหลีใต้เข้มข้นขึ้นมากใครเก่งจริงก็ได้ไปต่อใครฟอร์มตกก็ถูกแทนที่ได้ง่ายขึ้น ทุกคนคิดว่าระบบสัญญาอิสระนี้จะช่วยให้นักกีฬาวอลเลย์บอลไทยไปเล่นลีกเกาหลีใต้ได้มากขึ้น หรือจะทำให้เข้าไปยากกว่าเดิม ข้อเสียก็อาจจะมีนะคะวอลเลย์บอลหญิงสาวไทยของเราเนี่ยอาจจะเป็นรองเอเชียในทีมอื่นก็ได้ เช่นเขาอาจจะไปติดต่อญี่ปุ่นก่อน หรือเขาอาจจะไปติดต่อจีนก่อนก็เป็นได้ค่ะ คอมเมนต์เล่าสู่กันฟังพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้เลยค่ะ